สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากหจก.ส่งเสริมยานยนต์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถยามาฮ่าแอร็อก
All New นะครับ Aerox VA ตัวใหม่นะครับ ตัว2021นะ
155 cc ค่ะ เราจะมาดูจุดเด่นของ Aerox ตัวนี้ว่ามีจุดเด่นตรงไหนบ้างลำดับแรกเลยค่ะพี่แม็กไฟหน้า
ไฟหน้านะครับ
ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบFull LED ค่ะ สว่างชัดเจนเห็นได้ชัด ทั้งไฟสูงและไฟต่ำนะคะ ลำดับต่อไปเราจะมาดูกันที่
หน้าจอเรือนไมล์นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ LCD นะครับ จะให้ความคมชัดในพื้นที่ที่มันมีแสงสว่างมากๆ หรือพูดง่ายเลยคือโล่งแจ้ง เราสามารถปรับ balance หน้าจอได้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ balance ที่2นะครับ เราสามารถกดค้าง ปรับเป็น3ได้ มีทั้งหมด3ฟังก์ชันนะ ตัวเลือก ตอนนี้อยู่อันดับ2นะครับ ต่อไปน้องเล
ต่อไป ค่ะเรามาดูที่เสียบชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์กันนะคะ
ตัวนี้นะครับมีซ็อกเก็ตชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ เราชาร์จได้ทีละเครื่องนะครับ แล้วเราต้องชาร์จเครื่องชาร์จนะ เราเลยอยากไปดับเครื่องชาร์จนะครับ
ถ้าดับเครื่องชาร์จอาจจะมีผลต่อแบตเตอรี่ของรถยนต์ของรถ
ใช่ครับ
ลำดับต่อไป จะเป็นกุญแจตัวนี้
ตัวนี้นะครับเป็นกุญแจอัจฉริยะ
จะเป็นกุญแจ
หรือกุญแจรีโมท
สามารถเปิดฝาถังน้ำมัน
ตัวบนนะครับ เปิดถังน้ำมันนะ ส่วนตัวล่างตัวนี้นะครับ เปิดเบาะ
ใช่ฝาถังน้ำมันเรา เติมน้ำมันได้ทั้งหมด
5.5 นะครับ
5.5 ลิตรใช่
เรามาดูใต้เบาะนะ
ค่ะ ใต้เบาะของเรากว้าง
อยู่บล็อกนะครับ อยู่บล็อกเราสามารถบรรจุของได้ทั้งหมด 25 ลิตรนะครับ
ค่ะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆแล้วก็ใส่สัมภาระอื่นๆได้อีก ค่ะ
ต่อไปเรามาดูเรื่องระบบ
ต่อไป
การกระแทกนะครับ การกระเทือน ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ sub tank ช่วยในการลดแรงกระแทกนะครับ เพื่อไม่ให้รถสะบัดเวลาเราตกหลุมตกอะไรนะครับ
ค่ะตัวนี้มีเฉพาะรุ่นของ ABS เท่านั้น
ใช่ครับ ABS
ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของล้อ ล้อจะเป็นล้อแม็กขนาด 14 นิ้ว
หน้ายางนะครับ140ตัวนี้หมดปัญหาแล้วครับ เรื่องการลื่นไถลเพราะตัวนี้หน้ายางมันใหญ่
ค่ะ แล้วก็ดีต่อการเข้าโค้ง
ใหญ่ที่สุดในคลาสรุ่น 155แล้วนะครับ
ใช่ แล้ว
ตัวนี้
ใช่เรามาดูไฟท้าย
ไปท้ายนะครับ
ไฟท้ายก็เป็นไฟ LED เช่นกันค่ะ
LED นะครับ
สว่างชัดเจนทุกการเดินทาง มาพร้อมกับ กันตกตัวนี้ built-in สวยโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียว ต่อไปเรามาดูระบบเบรก ABS
ต่อไปนะครับ เรื่องระบบ ABS นะครับ
ตัวนี้ก็มีเฉพาะรุ่นเหมือนกันค่ะ
ABS นะครับ ตัวนี้ ABS ตัวนี้ช่วยในการระบบลื่นไถลนะครับเวลาเรากำเบรกเต็มที่รถตัวนี้มันจะไม่ลื่นไถลครับมันจะปล่อยเบรกอัตโนมัตินะ เพื่อช่วยในการไม่ให้เสียการทรงตัวนะครับ
ต่อมาเรามาดู ความข้อความจำกัดของ YConnect มีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ
ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ
โทรศัพท์ต้องมีอินเทอร์เน็ต อย่างที่สองคือต้องเป็นสมาร์ทโฟน อย่างที่สามก็คือ
ใช่ครับ
ต้องสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ จะเป็น Android หรือ iOS ก็ได้ค่ะ ฟังก์ชันของ YConnect มีทั้งหมดกี่ฟังก์ชันคะพี่แม็ก
8 ฟังก์ชันนะครับ
เรามาดูฟังก์ชัน
สามารถ แจ้งเตือนการโทรเข้าโทรออกนะครับ
ค่ะ แล้วก็แจ้ง
ข้อความ message แล้วก็ไลน์นะครับสามารถแจ้งเตือนได้แล้วสามารถ แจ้งเตือนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของ การใช้รถแต่ละวัน
แต่ละวัน แจ้งเตือนการบำรุงรักษาอย่างเช่น
ระบบถ่ายน้ำมันเครื่อง
ได้น้ำมันเครื่อง 1,000 โลแรก 4,000 กิโล
หรือเครื่องยนต์เรามีปัญหาเนี่ยโทรศัพท์ ตัวนี้สามารถแจ้งเตือนเข้าโทรศัพท์เราได้เลย
แล้วก็แสดงมาตรวัดสมรรถนะขณะการขับขี่
ใช่ครับ
ก็คือ Eco
ใช่ เราสามารถเลื่อนดูได้
แล้วก็ยังบอกตำแหน่งจอดรถครั้งล่าสุดของเราได้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็จะแสดงอันดับในการขับขี่รถของเรา ก็คือเหมือนแข่งกันทั่วโลก
ใช่ครับแข่งในการประหยัดน้ำมัน ว่าในแต่ละวันเราใช้น้ำมันมาเท่าไหร่ตัวนี้มันจะเป็นอัตราคำนวณของแต่ละวันเลยให้กับเรา
แล้วเราก็ยังสามารถติดต่อกับทางยามาฮ่า ได้โดยไม่ต้องผ่านทางร้าน
ผ่านศูนย์บริการ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามีผู้ใช้งานจริงนะครับจะมา บอก ในการสมรรถนะรถในการขับขี่
ได้
เดี๋ยวขอเชิญลูกค้าครับ ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะการใช้รถ Aerox ยามาฮ่าตัวใหม่ตัวนี้
โดยรวมๆแล้วก็ใช้งานดีครับ มีระบบเบรกที่ดี แล้วก็โช้คหลังมีระบบกันสะเทือน แล้วก็ยังมี Y-Connect ที่ทันสมัยด้วยครับ
โอเค
เดี๋ยวนะครับโดยรวมแล้วดีเนาะ
ครับโดยรวมแล้วดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ keyword ของยามาฮ่าของเราคือผู้นำ automatic ต้องยามาฮ่าเท่านั้นนะคะ
ต้องยามาฮ่านะครับ
ค่ะ